สวัสดีครับ เอมม่าแคร์ ใครไม่แคร์แต่หมอแคร์นะครับ คำถามยอดฮิตเลยนะครับ ก็คือเสริมจมูกโด่งเกินไปจะทะลุไหม มีผลเสียอะไรไหม วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะเสริมจมูกทุกครั้งนะครับ เราควรที่จะต้องเข้ามาพูดคุยหรือว่าปรึกษาให้หมอได้ทำการประเมินอย่างละเอียดนะครับ ว่าเนื้อจมูกเราเนี่ยเสริมได้โด่งประมาณไหน หรือว่าทรงจะออกมาแบบไหนนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความสวยงามแล้วก็ความปลอดภัยของเราเองครับผมอย่างแรกเลยนะครับ เราต้องทราบก่อนว่าคำว่าโด่งเกินไปเนี่ยคือประมาณไหน วันนี้หมอจะลองสอนให้เราประเมินเนื้อจมูกตัวเองแบบคร่าวๆนะครับ สามารถประเมินด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ ลองใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับกับนิ้วชี้นะครับ หยิบจับนะครับเนื้อจมูกบริเวณสันจมูกใต้ลงมาจากหัวตานิดนึงอ่าหยิบแล้วลองดึงขึ้นดูว่าเนื้อจมูกเราเนี่ยยืดหยุ่นหรือว่าดึงขึ้นได้สูงประมาณไหน นั่นคือความสูงของทรงจมูกคร่าวๆที่เราน่าจะเสริมได้ ซึ่งแต่ละคนจะมากน้อยแตกต่างกัน คนที่ดึงได้ยืดหยุ่นมากก็อาจจะเสริมได้โด่งมากกว่าคนที่ยืดหยุ่นน้อย ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราไม่ควรจะเสริมจมูกให้เกินเนื้อจมูกที่รับไหวหรือว่าเกิน limit ของเรานั่นเองครับสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับ สนใจอยากที่จะเสริมจมูกนะครับ อยากจะลองเข้ามาประเมินเนื้อจมูกดูก่อนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง Emma Clinic นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับหมอทุกท่านยินดีให้คำปรึกษานะครับ